เพลงผลงานไงก็
ผู้บ่าวปิ้งหมา
ผู้บ่าวยังมาอ้าวจัดไปหนึ่งซิงเกิล
ได้เลยวะ
เอาเลย
เสียใจแห้งแห้งลงฮักคำแพงผู้มีฐานะอายบ่มีวาสนาสิได้กันดามาเป็นแฟน อายมันคนจนลงฮักหน้ามนคนสวยแก้มแดงได้แต่แอบแยงเบิ่งเบิ่งจ้องจ้องยานแฟนน้องเห็น ผู้บ่าวเศรษฐีเขามีดีกรีนักเรียนนอกอายกำมาก่อนกระจอกหางตาน้องก็บ่เลี้ยวแล ได้เพียงฝันดังพระจันทร์ข้างขึ้นเดือนแรมแนมก็พอได้แนมคงสิได้แอมแต่เพียงหางตาอายกินปิ้งหมากับเหล่าดองยาหนึ่งกล่อง
แหม่แจ๋ว
ส่วนตัวน้องกินจิ้มจุ่มซุ้มใหญ่ กินไปโลดสั่งไปโลดกินกับคนเงินหลายถ้ากินกับอายสิพอจ่ายแต่เพียงปิ้งหมาพอกันเนาะ
อืม